กระสอบหนึ่งไอ้ถุงหนึ่งกินได้นานไหมถุง5 กิโล
โอ้ผมก็กินเป็นเดือนนะครับ
โอ้ งั้นเอาไว้4 ลูกนึง4 เดือนเลยนะเนี่ย
ครับโอ้โห สะสมมาจากไหนครับ
สระบุรี
ครับ
นิยมซื้ออะไรมาเนี่ย
ไปไอ้นั่นไงครับไอ้บัตรประชารัฐน่ะ
อ๋อ
ไปร้านค้าอยู่ท่าช้าง
อ๋อ อ๋อ
กับผมลูกเต้าไม่ได้อยู่ด้วย
เดี๋ยวอาตมามาช้านิดเดียวของอาตมามีเป็นตะกร้าเอากับข้าวมาชุดด้วย
อ๋อ
เซฟได้เป็นพันเลย
ครับอ๋อ
มีทั้ง ครบน้ำปรุงน้ำปลาน้ำมันน้ำอะไร แล้วตอนนี้โยมทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำอะไรไม่ไหวแล้วครับอายุ74แล้วครับ แล้วตาก็ไม่ดีตอนนี้อยู่ระหว่างรักษาตาพรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลเป็นต้อหิน
74 อ๋อ
เขาว่าต้องเอายา น้ำยาละลาย ละลายต้อหินให้หมดก่อนถึงจะลอกได้
ต้อหินเหรอ
ครับ
โอ้เอ๊ะ
อันตรายเขาบอก
อันตรายนะต้อหินนะ
ครับครับโหเยอะแยะเลยครับขอบพระคุณมากครับทุกคนเลยครับ
อืม
จะวางไปนั่นนะครับ
อืม
อ๋อ
ระวังกุนเชียงมาม่า
อ๋อ
เอาเสื้อผ้ามาด้วยน้ำตาล2 ถุง
ครับโอ้
2 กิโล มีวันตีนไว้ชง
ครับ
ขนม กุนเชียง
เอามาบริจาคเนื่องจากงานอะไรครับโควิดหรืออะไรครับ
ก็
หรือทั่วไป
ใช้เป็นเมตตาธรรม
<laughs> ครับโอ้
คันจุนโลก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาแผ้วห่มไป
แล้วจะเลยไปทางไหนไปลึกไปโน่นเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไปเรื่อย
มันไปในบ้านหมู่น้องหมู่ใหญ่ไอ้เขาเรียกบ้านตลาดใหม่อะ
ๆเหรอ
แล้วก็เลยไปไผ่วงอีกไม่ออกสุพรรณได้ครับ
เอา เมื่อกี้ได้ไปแล้วน้ำตาล2เอาปลากระป๋องมาอีกชุดหนึ่ง ไข่ใบแพ็คหนึ่ง ยาลมยาหอมยาหม่อง
มีครบเลยครับ
มี ยา เอามาม่ามาอีก เขากินกันเยอะ
ผมก็อยู่คนเดียวเป็นหลัก
อืม
เมียก็ไปไปมามาเพราะว่าลูกๆเขาไปทำงาน กันที่อยุธยาก็ต้องไปเลี้ยงหลานดูหลานอยู่โน่นครับ นะ
แล้ว แล้วการเป็นอยู่ใครเลี้ยงดู โยม
ผมอะก็ได้เงินหลวงนี่แหละครับแล้วก็ลูกก็ส่งให้บ้างไม่มีมามั่งแล้วแต่ความเรียกว่าแล้วแต่เขาสะดวกอะ
อืม
ครับบางทีก็ส่งให้1,000มั่ง500มั่งบางเดือนก็โทรมาบอกพ่อวันนี้เดือนนี้ผมไม่มีให้เลยนะก็
โอ้
เราก็เห็นใจลูกครับ
อืมโอ้
เศรษฐกิจแบบนี้มันก็ลูกเต้าก็มี
ได้ แล้วได้ไหว้พระสวดมนต์บ้างไหม
ผมสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนนะครับ
สวดบทอะไรบ้าง
อิติปิโสยันทุน
โอ้โอ้โห
ครับเอาสองอย่างนั่นเองครับ
อ๋อพระยันทุนก็ให้นอนหลับสบาย
ครับให้เรื่องร้ายๆมันกลายเป็นดีไปให้หมดนะ
<laughs>
พอเราแก่แล้วเราไม่อยากเจอกับเรื่องร้ายครับ
หนุ่มก็ไม่ต้องการเรื่องร้ายโยม
โอ้ ครับครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับโอ้โหเมตตาธรรมครั้งนี้
เออ อ๋อ เอาเสื้อกางเกงมาใส่มีทั้งขาสั้น ขายาวของเราหมดหรือยัง เอานะดูดิ
เอาแต่ขาสั้นก็ได้ครับเพราะผมขายาวไม่ค่อยถนัดใส่
เอาโยมก่อนนี่มานี่ก่อน เอามาดู กางเกงไซส์ดูได้ไหม เออดูไซส์แบบไหน ขนาด
นั่นนะอยู่แล้วนั้นนะครับ
โยมลองวัดดูก่อน
เนี่ยนะเอวมัน
เอา
ครับอ๋อยืดเงี้ยแล้วใส่ได้ครับ
นี่ 38ไหนดูวัดรอบคอได้ไหม38
เขาวัดยังไงไม่รู้ผมก็
โอ้คิดว่าได้เนาะนี่
ได้ครับได้
เอาโอเคเสื้อ
ผมก็เพิ่งมาถึง
ครบแล้วยัง
แหมไม่งั้นก็ ไม่ได้รับของบริจาค จากหลวงพ่อเลย
อ๋อดีบุญสัมพันธ์กันแล้ว
มาถึงพอดีพอเปิดประตูบ้านหนึ่งเข้ามาว่าได้ยินเสียงใครเหมือนใครพูดอะ
เดี๋ยวนั่งตรงไหนสักนิดคุยอะไรสักหน่อยอะไรเนี่ยเนาะ
นอนครับครับครับนิมนต์ทางโน้นก็จะเปียก
เอาอะไรมาปู ไม่เป็นไร เปียกก็ เอาเก้าอี้มานั่งนี่ก็ได้ถ้าเปียก เอาเก้าอี้มา เอาของโยมมาเอายกของโยมดิตัว
ไม่เป็นไรก็ผมนั่งนี่ได้
เอาตัวเตี้ยตัว
ผมเปียกอยู่แล้ว
จะคุยอะไรหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเอียงตัวให้เขาเห็นหน่อย
ทางนี้เลยครับ
เอียงนิดพอ
อ๋อเอ็นทางนี้เลยครับ
พอละ ตอนนี้อายุ 74เมื่อกี้โยมบอกสวดอิติปิโสกับยันทุน
74แล้วครับ ครับ ยันทุนครับก่อนนอนทุกวันนะครับ
แล้วไปได้มาไงบทสวด
ก็ คือตอนที่ผมบวช ตอนแรกเลยตอนผมเป็นหนุ่มนะผมบวชได้แค่5 วันเพราะว่าลางานมาไม่ได้ใช่ไหมแล้วพอผมละออกงานออกการมาแล้วเมื่อ
อ๋อ
ประมาณ10 ปีได้มั้ง ผมก็มาบวชมาที่นี่ผมก็บวชให้แม่ผมอีกพรรษาหนึ่ง
อ๋อ
กลับได้ตรงนี้เองไงอิติปิโสนะตอนอะไรเนี่ยนะ
ก็เลยติด
ครับก็พยายามเอาอิติปิโสให้ได้อ่ะ เพราะว่าถือว่าเห็นพวกสังอาสั่งพ่อผมสวดมนต์ทีไรก็อิติปิโสทั้งนั้น ผมก็ยึด ยังไงก็เอา
พุทธคุณ
อิติปิโสให้ได้
พุทธคุณนะ
ครับ
ธรรมคุณสังฆคุณ
จริง จริงๆอยากได้พาหุงจังเลยแต่ไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้ <laughs> แล้วก็ไอ้ ชินบัญชรก็ได้จะบทขัดนะ
อืม
ปุตตกโมระเพปุตตังธนกโมระเพทนังอะไรเนี่ยครับไปด้านไปแล้วก็พวกนั้นไม่ได้ก็บอกกับ ดังในใจว่าขออภัยด้วยสวดไม่ได้ นอกจากบางครั้งอารมณ์ดีก็เอาหนังสือมากลางสวด
อืม
แต่ในตาก็ไม่ค่อยเห็นซะแล้วครับ ถ้าผมปิดตาครั้งนี้ผมมองไม่เห็นนะเนี่ย เห็นแต่แสงสว่างแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรต่ออะไรเลย
อืม
ได้ครั้งเดียวเนี่ยตอนนี้พรุ่งนี้ต้องไป ตรวจตาอีก บอกมา
นั่นเริ่มอนิจจังมากขึ้นเรื่อยๆทุกขังก็เริ่มบทขยี้
ครับครับ ก็ รุ่นน้องๆผมมันก็ ไปกันหลายคนแล้วผมก็ทำใจแล้วว่า มันก็ใกล้เวลาแล้ว ว่าไม่รู้จะทำยังไงได้ ลูกเต้าก็ต้องไปทำ ที่อื่น อยู่ที่นี่ก็ไม่มีนาไร่ก็ไม่มีครับ
ชีวิตเราผ่าน ฝนผ่านร้อนมาเยอะแล้ว
ครับครับ
ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าคล้ายๆมันสะสม
ครับครับ
มันเริ่มบอบช้ำของชีวิต ทุกๆคนน่ะพอถึงจุดหนึ่งก็ มนุษย์หย่อนลงมา100 ปีส่วนใหญ่
ก็ผมก็ฟังพระท่านเทศน์มั่งอะไรมั่งก็บอกว่า ให้ปลงมันก็จริงๆเหมือนกันผมก็ปลงครับอย่างเงี้ยเดี๋ยว การกินข้าวนี่นะครับกินเพื่ออยู่จริงๆมีอะไรไม่มีอะไรนี่ผมไม่เคย คำนึงอะไร บางทีมีน้ำพริกเผาอย่างเดียวคลุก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 เก็บยอดผักกิน
นี่ถึงเราอยู่ได้ไง
ครับ
ถ้าเราเรื่องมากกลายเป็นทุกข์เปล่าๆขนาดเรื่องน้อยก็ยังทุกข์ขนาดนี้เลย
ครับครับครับ ครับ
ทุกข์ด้วยความไม่เที่ยง
ก็นี่ พูดยังไม่อายทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยตังอยู่5 บาท
อืม อะไรว่า
พอดีว่าไปเอาของฟรีมันได้ของฟรีแต่เดี๋ยว วันที่3ลูกก็ส่งมาให้ ไม่500ก็1,000นะก็อยู่ได้แล้วก็ไปวันที่10ก็รับเงินผู้สูงอายุอีก700ครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับอยู่เรียกว่าหมุนวันไอเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนไปเงี้ย วันไหนไม่พอเราก็ประหยัดเราก็รู้ให้อันนี้ไม่ควรรู้เพราะเงินเราน้อยไม่ควรกินก็ไม่กินซะ
แล้วยังขี่รถเองนะ
ครับครับยังไปแต่ไปช้าครับต้องน่าจะซาเล้งมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้ว
ซาเล้ง
เดี๋ยวดีไม่ดีล้มโครม ครับ
แล้วลูกมาเยี่ยมบ้างไหมหรือมีแต่เงินส่งมา
มีแต่เงินส่งมาครับนานๆถึงจะมาสักทีหนึ่ง เขาก็ทำงาน ตลอดกันนะ แล้วก็ รู้สึกปีนี้ทั้งปีไม่ได้มาเลยติดโควิดอะไรไม่มาเลย ครับ แต่โทรศัพท์ติดต่อกันเรื่อยเนี่ย
ก็ดีเป็นลูกชายหรือว่าเป็นลูกสาว
ได้ โทรศัพท์ ลูกชายคนหนึ่งลูกสาว2 คนแต่ลูกสาวเขามีครอบครัวไปเปิดร้านค้าอยู่ที่ ตลาดน้ำอโยธยาคนหนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยได้ไปรบไปกวนเขาหรอก
และที่คนส่งเสียเราเป็นลูก
นั้น ลูกชายครับ
ชาย
แต่เพราะลูกชายนี้มีเมียแต่ไม่มีลูก พวกลูกผู้หญิงนั้นมีลูกเรียนหนังสือแล้วนะฮะเราก็บอกไม่ต้องแต่ถ้ามาเขาก็ให้นะครับ 3,000 5,000อะไรแล้วแต่เขา ก่อนนี้เขามาบ่อย3 เดือน 4 เดือนเขาก็มาเที่ยว ระยะนี้ห่างเพราะว่าค้าขายก็ไม่ดี ผมก็ทำใจได้ว่ามันเศรษฐกิจมันอย่างนี้มันไม่ได้เป็นแต่ประเทศไทยเราเป็นทั้งโลก ก็ต้อง ทำเรียกว่ามีน้อยกินน้อยมีอะไรกินกินเพื่ออยู่อย่างเดียว
และโยม ชีวิตเรามีอยู่สองอย่าง
ครับครับ
อย่างที่หนึ่ง เราอยู่แบบตอนเป็น
ครับครับ
ถ้าเราอยู่ตอนเป็น ถ้าทุกข์ วันหนึ่งพอเราจากโลกนี้ มันเขาเรียกตอนตาย ถูกไหมมันมีคำว่าเป็นตายเกิดมา
ครับครับ ครับครับ
ทุกคนมีคำว่าเป็นตาย ตอนนี้เราอยู่ตอนเป็น ถ้าเป็นแบบชีวิตที่ไม่เข้าใจทุกข์ ความทุกข์จะเพิ่มไปอีก
ครับครับ
แล้วยามที่เราจากโลกนี้คำว่าความตายเนี่ย หลังความตายน่ากลัวนะ
ครับ
สำหรับคนที่ประมาทชีวิตตอนเป็น
ครับ
มันส่งผลไปถึงคำว่าตอนตาย เพราะอะไร ไปที่มืด
ครับ
ไม่มีแสงสว่าง ยังโยมยังมียันทุนไป ยังมีอิติปิโสไปเงี้ย
<laughs> ครับ
ก็ยังพอมีคุณพระคุณเจ้า
แต่ก็ได้ไปใส่บาตรบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ ผมไปใส่บาตรที่ตลาดครับคือเขามีขายเป็นชุด ไอ้ที่จะให้เราทำไปเองเนี่ยผมไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ทำแล้วครับ ซื้อที่นั่นทำเขาว่าใส่บาตรได้บุญเหมือนกันผมก็ใส่ไป ที่ให้พ่อให้แม่ไป
แต่วันนี้เดี๋ยวจะให้โยมเสริมอีกนิดนึงนะ
ครับ
เอายังโยมตั้งนะโมสามจบก่อนเดี๋ยวจะเพิ่ม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาให้กล่าวตามนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
บัดนี้ถือว่าโยมได้ถือเอาคุณพระพุทธเจ้าที่ได้ตั้งนะโมสามจบ และได้ถือไตรสรณคมก็คือ ได้น้อมพระพุทธเจ้าเป็นสรณะคือที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่ง และพระอริยสงฆ์เจ้าว่าเป็นที่พึ่ง จากนี้ไปให้โยมตั้งสติ และกำหนดจิตภายใน และให้กำหนด ระลึกถึง ด้วยพุทธานุภาพ คือคุณของพระพุทธเจ้า เรียกว่าเจริญพุทธานุสติ ให้กำหนดองค์บริกรรมว่าพุท โธ
พุทโธ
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 เราจะออกเสียงก็ได้ ไม่ออกเสียงก็ได้ ถ้าบริกรรมอยู่ข้างในก็ ให้รู้อยู่ข้างในว่าพุทโธอยู่ข้างในพุทโธ จากนี้ไปโยมจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน เมื่อเราระลึกถึงพระเจ้าเราก็กล่าวว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธไปจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่นะ ทีนี้ช่วงกลางคืนถ้าเราต้องการ ที่จะนั่งสมาธิแบบนิ่งนะทีนี้นิ่งก็คือเรานั่ง ในอิริยาบถไหนก็ได้ถ้าเราขาปวดขาเจ็บเราก็นั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้หรือขัดสมาธิได้สัก15 นาทีและให้กำหนดหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ให้กำหนดบริกรรมข้างในว่าพุท บริกรรมข้างในว่าโธ พุท โธ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสัก10 นาที15 นาที ถึงจะมีเสียงรอบข้างก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรให้อยู่กับองค์บริกรรมที่กำหนดพุท โธ ถ้าวันไหนโยมทำและสมาธิเกิดใจจะสงบนิ่งสบาย หรือวันไหนอาจจะจิตเรายังน้อมไปทางอื่นมากก็อย่างน้อยก็ได้ชื่อว่าเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ก็จะมีอานิสงส์ติดตัวไป เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาให้บิดามารดาที่เกิดเรามา แล้วก็ให้กับลูกหลานเราอยู่เย็นเป็นสุขให้กับตัวเรา ให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยอำนาจบุญกุศล แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและครูบาอาจารย์ นะ ที่เรากล่าวครูบาอาจารย์ก็คือจะให้มีสิ่งดีๆมาปกปักรักษาเรา เราแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีบารมีมากมายแต่เมื่อเราทำความดีสิ่งมีบารมีเขาก็จะมาอยู่กับเราแต่ต้องมีบุญกุศลด้วยนะ
ครับ
เนี่ยถ้าโยมกำหนดพุทโธไปเรื่อยๆนะ ต่อไปใจก็จะเบาสบาย หรือมีความชุ่มชื้นข้างในและโยมรู้ว่าเรามีที่พึ่ง
ครับ
ฉะนั้น ยามเกิด ที่เราเป็นอยู่เราใช้ปัจจัยสี่เป็นเครื่องอาศัยอยู่แต่ยามตายยามจากโลกนี้เรามีบุญเป็นที่พึ่ง และก็มีกุศลเป็นที่อาศัยฉะนั้นโยมไปไหนโยมไม่ต้องกลัวแล้วจากนี้ไปเราคือผู้มีที่พึ่ง จากวันนี้ไปโยมจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของโยมนะสาธุ เรียบร้อยนะตั้งจิตให้ดีนะ เอาเงินให้โยมใช้สัก 4,000 ไปเอาไว้เผื่อไว้ใช้จ่ายอะไรนะ
ครับครับ
บางทีลูกหลานเขาส่งไม่ทันก็ไว้สำรองไว้ใช้ เราก็พุทโธไป ดีกว่านั่งหายใจทิ้งโดยที่ใจเราแห้งๆ
พูดถึงนั่งนี่กลางวี่กลางวันก็พุทโธพุทโธได้ใช่ไหมครับ
โอ้ย นี่แหละสุดยอดเลยได้ทุกเวลานะ ได้
กราบขอบคุณความเมตตาของท่านด้วยนะครับ
สาธุสาธุเอานะ ก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กันก็เจอกันเนาะ
ครับครับ
แต่มาก็ขับรถผ่านไปแวะไปเรื่อย จากนี้สุพรรณไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ก็ที่ผมว่าไปตลาดใหม่ก็มีหมู่บ้านแล้วก็ ไอ้เลยไปวงนั้นแต่ว่ามันรู้สึกทางจะไม่ดีไม่เหมือนถนนสายไฟแดงไปกงดิ่งไปเลยครับแต่ไอ้ทางโน้นมันไม่ผ่านหมู่บ้าน ทางนี้มันผ่านหมู่บ้าน ครับ
งั้นก็เรียบร้อยนะ
ครับสาธุครับให้หลวงพ่อจงเจริญเจริญนะครับ
ให้รักษาตัวนะ มีพุทโธแล้วนะ สาธุสาธุ ดีละมีที่พึ่งละ มีอาสนะปูแล้วเนาะ มียังให้ยัง
ยังครับ
มียัง
อ๋อ
มีเอาไว้ปูนั่งได้ น้ำพริกเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ของไว้เพียบเป็นเดือนเลยโยมไม่ใช่เดือนแหละหลายเดือน วัดพระพุทธแสงธรรมโยมสระบุรี เด็กไม่กินข้าวเลยใช่ไหม ของ เจ้าคุณสุนทรสบายเดี๋ยวนี้โยมบอกแล้วว่า เมื่อเราเข้าใจชีวิตแล้ว กินแบบไม่มีทุกข์ ก็สบายไม่เรื่องเยอะ ไม่มีวันไหนเราก็ วางจิตได้ ก็ไม่ต้องวุ่นวาย ถึงมีกิน เราไม่หลงเราก็อยู่ของเราได้ ตามเหตุเนาะ ฝึกไว้เนี่ยจะมีอานิสงส์ ไม่ได้ต้องไป โมโหโทโสกับ เรื่องที่มัน ถ้าเรากำหนดจิตเราได้นะ ก็สบาย เนี่ยโยมเตรียมตัวแล้วยังอายุ ที่จะต้องการ100 ปี หรือหลายๆสิบปีเราเตรียมหรือยังว่าเรา จะต้องวางชีวิตยังไงปฏิบัติตัวยังไง ดูแลสุขภาพยังไง แล้วก็ทำการทำงาน รู้จัก ประมาณตนแค่ไหนไม่ให้ โหลดเกินไปเดี๋ยวเกิดเจ็บป่วยไข้ ถึงได้เงินมาก็อาจจะเป็นทุกข์ หรือว่าต้องรู้จักเก็บ ปัจจัยเงินทองไว้ยามบั้นปลาย เราไม่ต้องไปอาศัยพึ่งลูกหลานนะ เราก็พึ่งเงินทองที่เรามีอยู่ ลูกหลานเขาก็ดิ้นรนให้เขาทำไป นะถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็จะ ตนเป็นที่พึ่งของตนในยามบั้นปลายนะอย่าไปคิดว่า ให้เขาให้หมดหรือจ่ายแบบไม่มยะมันยัง พอสุดท้ายขึ้นมา ชีวิตเราไม่ได้เตรียมไว้ ที่จะอยู่ยาวขนาดนั้นแต่พออายุยืนยาว เราไม่พร้อมแล้วกลายเป็นชีวิตที่มันไม่ใช่ ต้องนั่งรอให้เขามา ส่งมาให้หรือต้องมาหาเราแต่เรา ไม่มี อย่างเงี้ยมันคง ต้องเตรียมชีวิตให้ถูกต้องนะก็ให้คติ ให้สติไว้ ตอนนี้ก็ยังเดินทางดูไปเรื่อยๆวันนี้อากาศก็เย็นสบาย เย็นสบาย ไป ตามเหตุนะสบาย แต่มาอิสระชีวิต ไม่ผูกมัดอะไรกับใครไม่มัดยึดติดกับ วัตถุสิ่งใด ธรรมสัญจรไปเรื่อยๆแต่ว่าเราก็ไปเพื่อกรรมดีที่เราสั่งสม ความดีไว้ เอาละก็ขอยุติ เดี๋ยว มีไหมวันเมื่อกี้ ยุติไว้ก่อนนะเจริญพร